Busy Ming Snack Store เจ้าใหญ่สุดในจีน IPO แล้วด้วยมูลค่ากิจการเกือบ สี่แสนล้าน สำหรับตลาด snack ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เราน่าจะคุ้นชินกับการที่ซื้อปริมาณทีละมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้คุ้มราคาที่สุดใช่ไหมคะ แต่สำหรับในจีนแล้วเนี่ยก็จะมีรูปแบบค้าปลีกอีกรูปแบบหนึ่งที่กำลังเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆ นั่นก็คือ Snack Store ที่มีรูปแบบร้านคล้ายๆกับโมเดลร้านสะดวกซื้อค่ะ แต่จะเน้นขายขนมไซส์เล็ก กล่องจิ๋วๆ แล้วก็ขายตามน้ำหนักนะคะ ราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างย่อมเยา โดยจะมีขนมหรือสินค้าให้ลูกค้าเดินเข้าไปเลือกมากกว่า สี่พัน รายการ จนมีการประเมินกันนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ตลาด Snack Store ในประเทศจีนเนี่ยจะมีมูลค่ามากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ้าตลาดที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือ Busy Ming หรือว่า mingming henmang ที่มี Snack Store ในเครือรวมกันมากกว่า สองหมื่น สาขา และครอบคลุม ยี่สิบแปด มณฑลทั่วประเทศจีนค่ะ ซึ่งถือเป็นร้าน Snack Store แรกนะคะ ที่เพิ่ง IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ด้วยมูลค่ากิจการหลังเปิดเทรดวันแรกเกือบ สี่แสนล้านบาท แถมกำลังมีแผนจะออกมาบุกตลาดนอกจีนอีกด้วย แล้วอะไรที่ทำให้ Busy Ming หรือ mingming henmang เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ ลงทุนแมนจะพาไปสำรวจกันค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
WealthX แพลตฟอร์มการลงทุนที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้น ลงทุนกองทุนรวมได้ครบจบที่เดียว WealthX Wealth for the people.
ต้องบอกว่าตลาด Snack Store ในจีนนั้นเติบโตรวดเร็วมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโควิดเป็นต้นมา โดยเจ้าตลาดอย่าง Busy Ming หรือว่า mingming henmang ชื่อในภาษาจีนเขาเนี่ยนะคะ ก็มาจากการควบรวมของสองเจ้าใหญ่ในตลาด Snack Store เดิมที่เคยแข่งขันกันอย่างดุเดือดมาก่อนค่ะ แต่ตอนนี้มารวมกันแล้วนะคะ สองเจ้านั้นก็คือเจ้าอี้หมิง และก็ lingshi henmang ค่ะ เรามาเริ่มดูจาก lingshi henmang กันก่อนนะคะ lingshi henmang หรือ busy for you เนี่ยถือเป็น Snack Store เจ้าแรกในประเทศจีน ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยคุณหยานโจว คุณหยานโจวเนี่ยได้มองเห็นโอกาสของตลาดว่าร้านขายขนมส่วนใหญ่ในจีนนั้นจะเน้นจับตลาดระดับกลางไปจนถึงระดับบนค่ะ แต่ยังไม่มีร้านขายขนมเจ้าไหนนะคะ ที่จะขายให้กับคนระดับทั่วไป แบบที่ขายได้ราคาไม่แพง แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกของได้เยอะๆได้เมื่อเห็นช่องว่างทางการตลาด ทำให้คุณหยานโจนั้นสนใจเริ่มทำธุรกิจ Snack Store ด้วยการร่วมทุนกับเพื่อนนะคะ จนได้เงินทุนแรกมาประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท เพื่อเปิดร้าน Snack Store ร้านแรก ชื่อว่า lingshi henmang ซึ่งก็เกิดขึ้นในเมืองฉางซามณฑลหูหนานทางตอนใต้ของประเทศจีน ส่วนคู่แข่งอย่างเจ้าอี้หมิงหรือซูเปอร์หมิงเนี่ยนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นร้าน snack เล็กๆ ที่เมืองอีชุน มณฑลเจียงซี ใกล้ๆกับมณฑลหูหนาน และก็ได้ขยายสาขาอย่างรวดเร็วผ่านระบบแฟรนไชส์ในเมืองรองค่ะ สำหรับ lingshi henmang เองตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเริ่มขยายมาในเมืองใหญ่มากขึ้น อย่างว่าเนี่ยอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ และเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาขาใหญ่ของเขา บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตามมาดูกัน
ซึ่งที่เนี่ย lingshi henmang เขาก็จะจัดแบบโซนที่แบบให้อยู่ใน category เดียวกันก็มาอยู่ใกล้ๆกันใช่ปะซึ่ง คือขนมประเทศจีนอ่ะมันเยอะมากนะ นะก็จะมีแบบว่าให้เลือกหยิบมาขายตามน้ำหนักมากมายนะคะและที่สำคัญอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าที่เนี่ยเขาจะใช้วิธีแบบว่า ขนมประเภทเดียวกันวางไว้แคปเดียวกันเลยค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งแบรนด์ ของเมืองไทยที่สามารถมายืนอยู่ใน lingshi henmang สาขานี้นะต้องบอกว่าสาขานี้แล้วก็ตอนนี้ด้วยนะอันนี้ต้องบอกว่าเท่าที่เดินดูอ่ะเราเห็นแบรนด์ไทยแค่สองแบรนด์เท่านั้นเองก็คืออีฟกับ เถ้าแก่น้อยนะจ๊ะ
ที่ผ่านมาต้องบอกว่า Snack Store สองแบรนด์ใหญ่นี้อย่าง lingshi henmang กับเจ้าอี้หมิงเนี่ยเคยสู้กันแล้วก็แข่งขันตัดราคากันอย่างดุเดือดมาโดยตลอดนะคะแต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็ตัดสินใจควบรวมกิจการกันค่ะซึ่งการรวมกิจการกันในครั้งนั้นก็ทำให้เกิดเชน Snack Store ขนาดใหญ่ที่สุดในจีนขึ้นมาทันทีนะคะเพราะเขาเนี่ยถือว่ามีคลังสินค้าที่ครอบคลุมทั่วประเทศโดยคลังสินค้าแต่ละแห่งนั้นจะตั้งอยู่ในระยะ สามร้อย กิโลเมตรจากร้านค้าและส่วนใหญ่ของคำสั่งซื้อสินค้าของแต่ละสาขาเนี่ยจะได้รับการจัดส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนี้ร้านในเครือของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีสินค้าที่เยอะมากนะคะแถมยังสามารถเพิ่มอำนาจต่อรองเรื่องต้นทุนกับซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าได้มากขึ้นและนั่นก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Snack Store ของ Busy Ming หรือว่า mingming henmang นั้นสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนั่นเองค่ะและสำคัญที่สุดก็คือการที่เขาทั้งสองเจ้ารวมกันแล้วเนี่ยมีสาขาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
ปี สองพันยี่สิบสาม มีจำนวนสาขา เจ็ดพันแปดร้อยเก้า สาขา ปี สองพันยี่สิบสี่ มีจำนวนสาขา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ สาขา และณเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า มีจำนวนสาขา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด สาขา ซึ่งถือว่าร้าน Snack Store ในเครือ Busy Ming นั้นมีจำนวนสาขาเพิ่มมากขึ้นปีละกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน สาขากันเลยทีเดียว
โดยโมเดลการขยายสาขาของ Busy Ming นั้นจะเน้นเป็นการขยายสาขาในรูปแบบของแฟรนไชส์นะคะรวมถึงกลยุทธ์หลักๆในการเจาะตลาดของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเจาะตลาด Sinking Market ค่ะก็คือเจาะเข้าไปในตลาด local นะคะในระดับอำเภอของเมืองรองต่างๆซึ่ง Busy Ming Group เนี่ยมองว่าลูกค้าในกลุ่ม Sinking Market นี้จะมีอัตราการเติบโตของกำลังซื้อที่สูงกว่าเมืองใหญ่ ทำให้ปัจจุบัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าในเครือ Busy Ming ตั้งอยู่ในเขตอำเภอต่างๆของจีนนะคะโดยมีเครือข่ายร้านค้าครอบคลุมกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ อำเภอซึ่งคิดเป็นประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเขตอำนาจการปกครองในระดับอำเภอทั่วประเทศจีน กลยุทธ์นี้ก็คล้ายๆกับกลยุทธ์ของทั้งมี่เฉวยและกู้หมิง หรือร้านชานมอย่างกู๊ดมี ที่ทั้งสองแบรนด์นี้ก็มีการขยายสาขาของร้านมากกว่าครึ่งหนึ่ง ในระดับเมือง tier สามของประเทศจีนลงไปค่ะ และจากภาวะเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวลง รวมไปถึงพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้เทรนด์ร้านขนมในรูปแบบ Snack Store นั้นถือว่าเป็นหนึ่งเทรนด์ที่มาแรงมากๆค่ะ เพราะแทนที่คนเนี่ยจะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อให้ได้สินค้าเยอะๆ แล้วก็ทำให้ราคาต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยลดลง แต่พฤติกรรมเนี่ยกลับเปลี่ยนไปนะคะว่ากลายเป็นว่าอยากซื้อแต่ละครั้งเนี่ยด้วยเม็ดเงินที่ลดลงแทนนะคะ แล้วก็ยอมได้พอชั่นน้อยลงแต่หลากหลายมากขึ้น ซึ่ง Snack Store อย่าง Busy Ming Group เนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ สะท้อนได้จากผลการดำเนินงานในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา ปี สองพันยี่สิบสาม รายได้เขาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท กำไร เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ หลังการควบรวมนะคะ รายได้ทั้งสองเจ้ามารวมกันเนี่ยก็มากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท และกำไรเนี่ยก็อยู่ในระดับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะส่วน เก้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า รายได้ทั้งสองเจ้าภายใต้เครือของ Busy Ming Group เนี่ยก็เติบโตต่อเนื่องมาอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ และกำไรเนี่ยก็เกือบเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียว ฟังดูแบบนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพว่า Busy Ming เนี่ยดูเป็น Snack Store ที่มีความแข็งแกร่งมากๆใช่ไหมคะ สามารถครอบคลุมกว่าพันอำเภอแล้วในประเทศจีน แต่ Busy Ming เนี่ยก็ถือเป็นเชน Snack Store ที่เติบโตและโด่งดังมาจากทางใต้ของจีนค่ะ จากทางเหนือของจีนเนี่ยยังมีคู่ปรับตัวตึงอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ที่กำลังเติบโตอย่างน่าสนใจไม่แพ้กัน และนั่นก็คือร้าน hao xiang lai เชนร้าน Snack Store เจ้าดังจากทางภาคเหนือ
Snack Store เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆนะคะ ทาง ซี ไอ ซี ซี นะคะหนึ่งในเจ้าที่ทำเรื่องของ Market Research เนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคนจีนเนี่ยหันมาซื้อพวกของ snack หรือว่าของบริโภคเหล่านี้นะคะตาม Channel ที่เป็น Snack Store เนี่ยมากขึ้นนะคะ โดยตอนนี้ถ้าดูทั้ง Pie Chart เนี่ยนะคะคนจีนจะเลือกมาซื้อของที่ Snack Store ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Channel ที่สองนะคะก็คือ Supermarket เนี่ยเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และ Channel ที่สามที่เขาเลือกซื้อก็คือ E-commerce ซึ่งเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้ทีน่าพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ hao xiang lai นะคะ ซึ่ง hao xiang lai เนี่ยเป็นเบอร์สองที่มีจำนวนสาขาเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันกับเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งอย่างมิงมิงกรุ๊ปนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ เข้ามาเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศแบบว่าสีแดงเนาะสดใสนะคะ ตามสไตล์ของร้านขาย snack เนาะเดินดูเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเหมือนกับร้าน Snack Store เหมือนอย่างของมิงมิงกรุ๊ปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเขาจะเน้นการขายตามน้ำหนักใช่ไหมต้องบอกว่าตอนนี้สองเจ้าใหญ่อย่างตัวของมิงมิงกรุ๊ปกับตัวของ hao xiang lai เนี่ยนะคะ สองเจ้ารวมกันเนี่ยเป็น market share เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะ แล้วก็การแข่งขันของสองเจ้านี้ก็อย่างที่บอกว่าเข้มข้นดุเดือดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมือง tier สาม tier สี่นะคะ โดยโมเดลหลักๆของการขยายสาขาของเขาไม่ว่าจะเป็นของทาง Ming Ming Group หรือว่า hao xiang lai เองเนี่ยก็จะเน้นเป็นการเปิดด้วยแฟรนไชส์เนาะให้คนมาซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าตลาดจีนน่ะเศรษฐกิจมันชะลอตัวลงคนก็พยายามอยากจะใช้จ่ายแบบอะไรก็ตามที่มัน value for money มากขึ้นน่ะเราซื้อไปนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเขียนว่าเขาอะขายตามน้ำหนัก แต่เราอะอยากซื้อกี่ซองก็ได้ เดี๋ยวเครื่องมันจะคำนวณตามน้ำหนักให้เอง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถหยิบอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ แล้วก็มาสร้างเป็นแบบกล่องสุ่มของเราเองที่บอกว่าหลากหลายหลากหลายถึงเบอร์ไหน นี่คือ category ถั่วนะคะ หลากหลายถึงเบอร์ว่ามีถั่วต้มจ้ะ แพ็คแค่นี้เลย นี่เลยจ้า Luckin Coffee และที่สำคัญอ่ะ อันเนี้ย มันไม่ใช่ three in one นะ มันเป็นแบบน้ำ แล้วมันไม่ใช่ผงด้วยอ่ะ มันเป็นน้ำดินปะในไหม แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่า ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือยอดขายต่อสาขามันเริ่มไม่โตแล้ว เพราะสาขามันใกล้กันเกิน แล้วคู่แข่งก็เข้ามา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเริ่มปรับตัวค่ะ ด้วยการใช้สองกลยุทธ์ กลยุทธ์แรกก็คือขยายสาขาไปเมืองอื่นเนาะ เราก็เลยจะเริ่มเห็นจากเมือง tier สาม tier สี่ขยับมาเมือง tier สอง แล้วก็ขยับมาเมืองใหญ่มากขึ้นนะคะ ส่วนกลยุทธ์ที่สองของเขาค่ะ ก็คือเขาพยายามอัปเกรด store ของเขาเองนะคะ ให้มันมีสินค้าที่หลากหลายมากกว่าแค่ของกินหรือ snack มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ยอดขายต่อสาขาเนี่ยมันยังอยู่ได้เนาะ แล้วก็เพิ่ม spending ของลูกค้าเวลาที่มาใช้บริการนั่นเองนะคะ
ปัจจุบัน hao xiang lai เนี่ยมีจำนวนสาขามากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่งทั่วประเทศจีนนะคะ โดย hao xiang lai จะเน้นกลยุทธ์การขยายสาขาแบบเชิงรุก ด้วยการซื้อร้าน Snack Store ท้องถิ่นหลายๆแบรนด์เข้ามารวมกัน เพื่อที่จะยึดครองตลาดทางตอนเหนือค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้คู่แข่งทั้งสองเจ้าก็คือ Busy Ming Group กับ hao xiang lai เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ทั้งคู่ที่กำลังหายใจรดต้นคอกันค่ะ แต่ทั้งสองเจ้าก็มีจุดแข็งจากคนละพื้นที่นะคะตอนนี้กำลังขยับเข้ามากินตลาดของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าจับตาไม่น้อยค่ะ ซึ่ง move ล่าสุดของ Busy Ming ก็คือการเข้ามาระดมทุนทำ IPO ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะคะ ซึ่งเริ่มเปิดการซื้อขายกันไปวันแรกก็คือ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเขาบอกว่าตั้งใจจะนำเงินระดมทุนที่ได้ไปลงทุนพัฒนาศูนย์กระจายสินค้าทั่วประเทศ รวมถึงนำเงินที่ได้ตรงนี้เนี่ยไปตีตลาดต่างประเทศ อย่างในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งเวียดนาม รวมถึงมีโอกาสมาไทยด้วยค่ะ และต้องบอกว่าหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่ Busy Ming นั้นเลือกออกมาบุกตลาดนอกจีนที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนเนี่ย เพราะเขาบอกว่าพฤติกรรมการบริโภค snack ของคนในแถบเราไม่ค่อยต่างจากคนจีนเท่าไหร่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งนี้คือมุมมองจากฝั่งบริษัท ฝั่งของผู้บริโภคเราเองก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะการออกมาบุกตลาดนอกจีนนั้นแน่นอนว่ามีปัจจัยที่อาจจะแตกต่างจากที่ที่เขาเคยชนะมาอยู่แล้ว รวมไปถึงอย่างยิ่งรสชาติของสินค้าและขนมต่างๆ ก็ต้องมาปรับให้เข้ากับคนพื้นถิ่นให้มากยิ่งขึ้นด้วย เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าบ้านเราเนี่ยจะไม่เคยมีเชนร้าน Snack Store แบบนี้มาก่อนนะคะ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยเราเคยมีร้านอย่างอาคิโกะเข้ามาก่อนค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะหายไปแล้ว ดังนั้นการออกมาบุกตลาดนอกจีนของ Busy Ming นั้นก็ถือว่าน่าจับตาไม่น้อยนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหน และถ้าเข้ามาแล้วจริงๆเนี่ยจะมาเขย่าตลาดร้านค้าปลีก หรือร้านสะดวกซื้อในภูมิภาคแถวนี้อย่างไรกันบ้าง ทุกคนคิดว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เขาจะชนะได้ ลองคอมเมนต์กันดูนะคะ
การลงทุนทุกวันนี้ ทุกคนไม่ได้ขาดข้อมูล แต่ขาดความมั่นใจในการตัดสินใจ WealthX แพลตฟอร์มการลงทุนที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้น ลงทุนกองทุนรวมได้ครบ จบที่เดียว ให้บริการโดยบริษัทหลักทรัพย์ WealthX บริษัทในกลุ่มบมจ แอล ที เอ็ม เอช และลงทุนแมน ด้วยเทคโนโลยีของเราตั้งแต่การจัดพอร์ต PortTech การคัดกองทุนโดดเด่น PickTech สามารถกดเปรียบเทียบกองทุน เพื่อดูผลตอบแทนกองทุนย้อนหลังเทียบกับค่าเฉลี่ยกลุ่มได้ทันที ไปจนถึงการวัดผลประสิทธิภาพได้อย่างชัดเจน NAVTEQ พร้อมกองทุน Exclusive เพื่อโอกาสการลงทุนที่เหนือกว่า เช่น กองทุนอิงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่าจัดการต่ำ ที่คัดสรรมาเฉพาะผู้ใช้งาน WealthX เท่านั้น เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความมั่งคั่งทางการเงินที่ยั่งยืน เพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ต้องการได้ โดยที่การเงินไม่เป็นอุปสรรค สมัครบัญชีของคุณวันนี้ เพื่อมีผู้ช่วยในการลงทุนเคียงข้างทุกการตัดสินใจ WealthX Wealth for the people.